สวัสดีครับอยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบครับวันนี้ฮะขออนุญาตพาแนะนำครับข้างหน้าผมนี่ครับเป็น TOYOTA REVO ครับตัว 2.4 Mid ครับ Prerunner ปี 2020 ครับคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะฮะเลขไมล์หลักหมื่นไม่ข้ามแสนนะฮะแล้วราคาครับคันนี้ราคาเปิดไปที่ 598,000 บาทนะครับผมสีดำดุๆแบบนี้ครับรถหมดสัญญาเช่านะครับผมนี่นะใครหาอยู่4ประตูตัวสูงครับเข้ามาแล้วนะครับผมอันนี้รถเพิ่งเข้ามาเลยนะยังไม่ได้เก็บงานอะไรนะครับก็ให้ดูสภาพจริงๆกันเลยนะฮะ โดยรวมครับ สีสันเนี่ยมีร่องรอยตามการใช้งานนะครับผมนี่นะมีรอยเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ไฟหน้าหรือว่า กันชนหน้ากระจังหน้าพวกนี้ดูดีนะครับอันนี้ดูดีเลยนะ ภาพรวมเนี่ยถือว่าใช้ได้นะอะไรเงี้ยแล้วก็ในส่วนของ warranty ครับมีประกันเครื่องเกียร์ให้เหมือนเดิมครับ2 ปี 20,000 โลครับรวมถึงโปรโมชั่นครับฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะฮะมีบริการรถสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับผม นี่นะก็มีร่องรอยนี้เดี๋ยวต้องไปเก็บนะฮะอันนี้รถเพิ่งเข้ามานะ มีร่องรอยให้เห็นนะครับผม นี่ประมาณนี้เลยตัวสูงสีดำนะครับมาไม่บ่อยนะครับตัวสูงสีดำบอกเลยนะวิเกียร์ธรรมดา6 สปีดด้วย นะครับใครที่มองหาอยู่เนี่ยผมแนะนำเลยครับต้องตัดสินใจไวนิดนึงครับราคาค่อนข้างดีครับถ้าช้ากว่านี้ราคาอาจจะขยับไปมากกว่านี้นะครับผมช่วงนี้ถือว่าราคาอยู่ในเกณฑ์ที่สมเหตุสมผลนะครับผมกับสภาพตัวรถนะแล้วดูโครงสร้างเดิมๆภายในนะ นี่นะรถยังไม่ได้เก็บงานไม่อะไรนะครับผมเนี่ยเพิ่งเข้ามานะครับ แล้วยางเนี่ยได้เป็นปี23ด้วย นะเนี่ยยางได้ปี23นะครับผม <coughs> ตัวนี้บอกเลยอ๋อ18นะ ค่อนข้างคุ้มนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะเดี๋ยวขออนุญาตพาดูห้องเครื่องนิดนึง อันนี้สภาพเดิมๆมันยังไม่ได้เก็บงานอะไรนะครับผม พวกรอยอะไรต่างๆก็จะเห็นชัดหน่อยนะฮะ ผมก็ยังไม่ดูเหมือนกันนะเดี๋ยวดูพร้อมกันนี่แหละ เซอร์ไพรส์หรือเปล่า ห้องเครื่องนี่นะ พอได้นะห้องเครื่อง นี่ครับตัวเพจตัวอะไรมีมาครบหมดนะ ฝากระโปรงนะครับนี่นะ ABS มีนะครับผม นี่นะตัวปั๊ม ABS นะน็อตฝากระโปรง นี่นะ เดิมดีนะครับผมคานหน้า นี่นะลูกศรมองเห็นชัดเจนนะครับผม เนี่ยรอยถลอกขอบยางเนี่ยนี้คานหน้าเดิม นะครับผมโอเคคันนี้ใช้ได้นะ ไปเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่านะครับขอพาดูภายในหน่อยแล้วกันนะตัวนี้ภายในเดี๋ยวต้องทำความสะอาดนะ เนี่ยพวกนี้ทำความสะอาดได้นะครับผม นี่นะ ตัวพับกระจกอะไรพวกนี้มีมาครบหมดนะฮะโครงสร้างเดิมสวยมีวารันตีให้เช่นเคยครับถ้าตรวจเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังเลขเครื่องไม่ตรงแล้วกอไม้มารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผมอันนี้สบายใจได้นะฮะ อ่ะภายใน ก็ถือว่าโอเคนะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมแล้วดูเลขไมล์ 80,000 นะฮะ จอทัชสกรีนนะครับผมมีกล้องถอยหลังนะอันนี้ เกียร์6 สปีดนะครับ มีปุ่ม Eco Mode ปุ่ม Power Mode มาครบแล้วนะครับ ผ้าหลังคา โดยรวมสวยนะฮะผ้าหลังคาโดยรวมสวยเลยตึงๆเลย สะอาดด้วยไม่มีรอยขาดนะฮะไม่มีรอยอักขระอะไรค่อนข้างเรียบร้อยดีเลยนะในส่วนของผ้าหลังคาเดี๋ยวดูในส่วนของ ฝั่งคนนั่งบ้างนะครับผม ภายในนะ ตัวพรมตัวอะไรเนี่ยดูสะอาดนะครับผม ตัวเบาะ เรียบร้อยนะ ตัวเบาะสวยอยู่นี่สวยเลย นะฮะดูดีนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเก็บล้างทำความสะอาดอีกหน่อยก็เลี่ยมนะฮะตัวนี้ค่อนข้างคุ้มค่านะมีร่องรอยบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปขัดๆเอานะ อันเนี้ย รถเพิ่งเข้ามาให้ดูสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาว่ารถที่เพิ่งเข้ามาสภาพแบบนี้นะครับผมไม่ได้โทรมเลยนะฮะบางที่ไม่กล้าถ่ายให้ดูนะครับแต่ที่นี่กล้าถ่ายให้ดูนะครับผมไม่ต้องกลัวเลย ร่องรอยมีก็บอกว่ามีนะครับไม่มีงานหมกนะคุยแบบตรงไปตรงมานะครับผมแล้วก็ถ้าใครต้องการซื้อขอแบบคุยแบบเปิดอกเลยนะผมโอเคอยู่แล้วไม่ติดปัญหาอะไรนะฮะจะได้หาทางออกด้วยกันได้นะครับช่วยได้ช่วยเต็มที่อยู่แล้วนะครับคันนี้ทบทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับเป็น Toyota REVO 2.4 ตัว Mid นะครับปี 2020 นะครับคันนี้เลขไมล์ 80,000 กว่านะราคา 598,000 บาทนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการครับส่งฟรีทั่วประเทศ warranty เครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โลรวมถึงครับรับประกันโครงสร้างด้วยเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังเลขเครื่องไม่ตรงว่ากอไมล์มารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะถ้าเกิดมองแล้วชอบถูกใจโทรจองเท่านั้นนะครับเบอร์โทร 0835462870 นะครับเจี๊ยบนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ที่มุมขวา ของจอนะครับผมดูได้เลยนะฮะแล้วก็โทรมาพูดคุยแล้วจองนะครับผมได้เป็นเจ้าของแน่นอนนะครับผมสำหรับคันนี้นะใครที่มองหาอยู่ครับช่วงนี้ฝนตกบ่อยด้วยนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่น่าสนใจนะฝากไว้ด้วยอีกคันหนึ่งแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครับใครโทรก่อนได้ก่อนแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ